เพื่อนๆจะรู้สึกยังไง ถ้าผมบอกว่านี่ก็คือ map ที่แท้จริงของมิติ The End และเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าเราสามารถหา suspicious block เข้ามาไว้ในตัวเราได้ และนี่ก็คือ 30 ทฤษฎีโคตรแปลกที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ใน Minecraft แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปดูกันแต่ต้องขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,533 ไลค์กันด้วยล่ะอ๋อแล้วผมก็มีเซิร์ฟเวอร์ Discord กับ Instagram ไว้ให้เพื่อนๆติดตามข่าวสารกันด้วยนะ เอาละไป กันเลย ไม่ได้พูดคำนี้นานเลยฮะ คลิปนี้สปอนเซอร์ by VisperHost บริการเปิดเซิร์ฟ Minecraft ที่ถูกกว่าค่าไฟ เริ่มต้นเพียง 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ใส่โค้ด XANX ได้ลด 5%ด้วยนะ กดลิงก์ข้างล่างกันได้เลย ทฤษฎีแรก map ที่แท้จริงของ The End มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้เจอภาพภาพนี้ในเว็บ Reddit ที่ map ของ The End มันจะเป็นวงกลมวงกลมวงกลมไปเรื่อยๆแบบนี้ เอ้า มันก็น่าสนใจดีนะ แล้วลานตีมังกรที่ผมยืนอยู่ มันอยู่ตรงไหนล่ะ ทุกคนก็คงคิดว่า อ๋อใกล้วงกลมตรงกลางตรงนี้ไง วงกลมใหญ่ๆ อันเดียวอันนี้เนี่ย ซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆคิดหรอก ถ้าใครคิดว่ามันอยู่ตรงไหน ผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน โดยที่แท้จริงแล้วไอ้จุดที่ผมยืนอยู่ มันก็คือไอ้ตรงนี้ ใช่ครับ ไอ้ดำๆตรงกลางนี่แหละ แล้วมันก็คือ1พิกเซลที่ผมยืนอยู่ใน map นี้ oh my god ซึ่งถ้าเราลองบินไป เราก็จะเจอกับวงกลมอันใหญ่อันนั้น ตามทฤษฎีแล้วก็ต้องเจอ ผมจะบินไปให้ดูก่อนแล้วกัน อ่านี่ไง เราถึงไอ้แผ่นดินใหญ่ๆ ตรงนั้นแล้ว ก็มันก็คือรอบนอกของลานตีมังกรนั่นแหละ ซึ่งความห่างของมันก็ประมาณ 1,000 บล็อกพอดี ใช่ครับ จากไอ้จุดเล็กๆจนถึงตรงนี้ก็คือ 1,000 บล็อก และที่เหลือจะกี่หมื่นกี่ล้านบล็อกวะเนี่ย ซึ่งถ้าหากผมบินจริงๆ ก็คงใช้เวลาเป็นวันแน่นอน แต่ผมก็ขอบอกเลยว่าเราโชคดีจริงๆ ที่มีคนไปบินแทนให้เราแล้ว โดยจากคอมเมนต์นี้ที่เขาบอกว่าผมสามารถบินไปถึงวงแหวนแรกได้ โดยระยะไกล 370,000 บล็อก Oh my god man respect บวกหนึ่งจริงๆ โดยผมก็จะใช้ทางลัดโดยการกด TP ไปเลย โอ้โอ้โอ้มันโดนตัดน่าเกลียดแบบนี้เลยเหรอเนี่ย โมแจง bro ราคาดีแท้ 1,000 บาทแล้วนะโมแจง bro แล้วมันก็โดนตัดไปเรื่อยๆจริงแฮะ ผมขอลองบินดูก่อนแล้วกันผมขอลองบินดูก่อนแล้วกัน อ๋อ แล้วเหมือนมันถูกตัดให้เป็นวงกลมเรื่อยๆเลยฮะ อย่างเช่นไอ้ตรงนี้มันก็จะยาวกว่าตรงนั้นประมาณบล็อกหนึ่ง ซึ่งถ้าผมบินไปเรื่อยๆมันก็จะหายไปทีละบล็อกทีละบล็อกให้เป็นวงกลมใช่ไหมเนี่ย ซึ่งตามทฤษฎีแล้ว ถ้าผมบินไปข้างหลังอีกสักพักหนึ่ง ผมก็จะไม่เจอพื้นดินเลย ก็มันน่าจะเป็นสักประมาณ 100,000 บล็อกอย่างน้อยหรือเปล่า ผมลองบินดูแล้วกัน โอเค ผมบินเพิ่มมาประมาณ 2,000 บล็อกแล้ว แต่ก็ไม่เจอพื้นดินอะไรเลย นี่ผมโดนทิ้งอยู่กลางอวกาศหรือเปล่าวะเนี่ย และตามทฤษฎีแล้ว ถ้าผมเอา 370,000 เมื่อกี้มาคูณ 2 ผมก็จะเจอพื้นดินหรือเปล่า โอเค แล้ว 370,000 คูณ 2 เมื่อกี้มันกลายเป็น 740,000 แล้ว เอาวับ เอ้า เฮ้ยผมเจอจริงด้วย เป็นการคำนวณที่โคตรฉลาดจริงๆ Oh my god man และทฤษฎีนี้ก็เป็นเรื่องจริง Enderman ข้างหลังก็ของจริงเหมือนกัน และถ้าใครคิดว่าทฤษฎีนี้เจ๋ง ผมก็ฝากคอมเมนต์ว่าโคตรเจ๋งด้วยแล้วกัน ทฤษฎีที่ 2 เราสามารถเจอซากเรือ ติดธารน้ำแข็งแบบในภาพได้ ซึ่งในภาพก็ใช่เหมือนกัน ข้างหลังผมก็เหมือนว่าจะใช่เหมือนกัน ยังไม่ทันหาก็เจอแล้วแฮะ เอ๊ะแต่มันยังไม่ติดธารน้ำแข็งขนาดนั้นนะ มันก็เหมือนติดหินอันนี้มากกว่า ผมจะลองบินหาดูแล้วกัน ผมว่าผมก็บินมานานใช้ได้เลยนะแต่ว่าไม่เจอเลยนอกจากอันที่เราเคยเจอเมื่อกี้แล้วถ้าผมลองพิมพ์ทับ locate structure shipwreck ล่ะ ปั๊บโอ้เอ้ยผมเจอแล้วแล้วมีเสียงอะไรด้วยวะเนี่ย โอ้โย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 เสียงอะไรวะแต่มันก็มีจริงๆแฮะงั้นแปลว่าทฤษฎีนี้มันคือเรื่องจริงทฤษฎีที่3เราสามารถเห็นเมล็ดพืชบนดินแบบในภาพนี้ได้ซึ่งผมก็ให้ลองดมกลิ่นภาพนี้ดูแล้วก็รู้เลยว่ามันอยู่ในสวรรค์หน้าแน่นอน นี่มันกลิ่นดินจากสวรรค์แล้วที่ที่มีเมล็ดพืชก็คือหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นั่นเองหมู่บ้านในสวรรค์เรามาตามหาเมล็ดพืชบนดินกันกองนี้ก็ไม่มีแฮะกองนี้ก็ไม่มีแต่ว่าผมเห็นหญ้าบนน้ำ oh my god โอเคทุกคนทฤษฎีหญ้าบนน้ำคือเรื่องจริงเฮ้ยอ๋อนี่ไงผมเจอมาแล้วเมล็ดแครอทบนพื้นดินแต่ก็น่าใช่แครอทจริงหรือเปล่าเนี่ยผมขอลองดมๆก่อน <coughs> โอเคมันคือแครอทโอเคมันไม่ใช่แครอทงั้นแสดงว่าเมล็ดพืชบนหญ้าก็คือเรื่องจริงเหมือนกันและมันก็แตกไปแล้วด้วยและข้างหลังผมตอนนี้ก็คือ spawner ของ skeleton ซึ่งเราก็สามารถห้ามมันเกิดได้โดยไม่ต้องใช้ท็อตสักอันเดียวเพราะเราสามารถใช้ตะเกียงแทนได้ <laughs> อย่ากด dislike คลิปผมนะเพราะเราสามารถใช้น้ำวางให้เต็มห้องนี้แล้วมันก็จะไม่มีที่ให้เกิดใช่ไหมเพื่อนผมจะเปลี่ยนอากาศทั้งหมดตรงนี้ให้เป็นน้ำแล้วกัน ไม่เหมือนที่ผมคิดไว้แล้วมันก็เต็มไปด้วยน้ำแล้วผมก็ต้องฆ่า skeleton ทั้งหมดก่อนแล้วมาดูกันว่ามันจะเกิดได้หรือเปล่า
Meanwhile.
แล้วมันก็ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยแฮะงั้นก็แสดงว่าทฤษฎีนี้มันคือเรื่องจริงแต่ใช้ท็อตเอาเถอะเราสามารถเจอแร่อย่างถ่านเหล็กหรือว่าทองได้ซากฟอสซิลได้ซึ่งซากฟอสซิลปกติแล้วมันก็จะเกิดใน biome ทะเลทรายแบบนี้ผมขอตัวไปหาก่อนแล้วกันนี่ไงผมเจอแร่อันนึงแต่มันเหมือนไม่มีแร่อะไรเลยฮะนอกจากมีแค่กระดูกโง่ๆธรรมดาแล้วตรงนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันมีถ่านดูเหมือนถ่านมันจะเกิดเองมากกว่าแฮะไม่น่าเกี่ยวกับฟอสซิลวันนี้ผมก็เลยลองไป search วิกิดูเขาบอกว่าฟอสซิลจะมีบล็อกกระดูกถ่านหรือว่าเพชรผมเอาตามที่วิกิบอกแล้วกันแสดงว่าทฤษฎีนี้คือเรื่องจริงเราสามารถย้อมสีขนแกะได้หลังจากที่เราตัดขนมันไปแล้วก็แกะแถวผมมีแต่แกะตัวสีดำทั้งนั้นเลยผมขอลองตัดตัวนี้ก่อนแล้วกันปั๊บ มันก็จะกลายเป็นขนสีดำแบบนี้แล้วผมเอาสีม่วงใส่ละเพราะผมชอบสีม่วงปั๊บ โอ้ผมใส่สีให้ตอนที่มันมีขนได้แฮะแล้วถ้าผมใส่สี เฮ้ยผมใส่สีตอนที่มันตัดไปแล้วไม่ได้แฮะตอนที่ขนมันเกรียนผมย้อมไม่ได้เหรอวะเนี่ยงั้นทฤษฎีย้อมผมเกรียนมันไม่ใช่เรื่องจริงไก่จะออกไข่หลายสีขึ้นอยู่กับสีตัวของมันผมจะเสกให้มันอยู่ในนี้แล้วกันเราก็จะมีไก่หนาวไก่ร้อนแล้วก็ไก่ปกติแล้วผมก็จะเพิ่มความเร็วให้เป็นสัก 1,000 แล้วกันเอ้านี่ไงผมได้ไข่ปกติไปแล้วอุ้ยแล้วนั่นมันไข่สีขาวเอ้าไข่สีน้ำตาลก็ออกมาด้วยแล้วโอเคแล้วก็จะมีไข่สีขาวไข่สีน้ำตาลและไข่ปกติ ในอนาคตเราจะเอาไข่ไปทำเป็นเค้กช็อกโกแลตก็ได้นะใครจะไปรู้ในเวอร์ชัน 1.21.5 เราสามารถตั้งชื่อให้ Quaking ได้แล้วแล้วมันก็จะไม่หายไปตอนเช้าผมเอาตัวนี้แล้วกันมันก็ชื่อว่า VisperHost แล้วอะแล้วก็ time set 5,000โอ้ตื่นมันหายไปแล้วแต่ว่า VisperHost ยังอยู่ถือว่าทฤษฎีนี้ก็คือเรื่องจริงแล้วเราก็มีสัตว์เลี้ยงเป็น Quaking แล้วที่ชื่อว่า VisperHost มองหน้าทำไมเพื่อนบล็อกพุ่มไม้แบบใหม่ก็คือต้นเชอร์รี่แค่เอาเชอร์รี่ออกผมยัด bone meal ก่อนแล้วกันปั๊บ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  แค่สีมันก็ไม่เหมือนกันแล้วฮะ ทฤษฎีนี้เป็นเรื่องโกหก ไอ้แกะข้างหลังก็เหมือนกัน เราสามารถทำใบไม้แห้งได้ โดยการเอาใบไม้มาเผาแวบแล้วก็เผา เอ้า มันเผาจริงแฮะ แล้วมันก็จะออกมาเป็น เอ้าว้าว ใบไม้แห้งคือเอาใบไม้ไปเผาใช่ไหมเนี่ย มันไม่ใช่ใบไม้แก่เหรอ ทฤษฎีนี้คือเรื่องจริง เราสามารถไปด้วย pearl ผ่านประตู Nether ได้ ก็เราก็จะไปโผล่ตรงที่มันไกลกว่าประตู Nether เรานิดหนึ่ง เอาไว้เออเอ้าโอเค มันผ่านได้จริงแฮะ ก็ Ender Pearl มันลอยจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ ซึ่งถ้ามันลอยได้แบบนี้ เราสามารถปาให้มันผ่านมาอีกประตูนึงได้หรือเปล่า และถ้าตามทฤษฎีแล้ว ผมก็จะโผล่กลับมาที่เดิม แต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้น Let's go เว้ยโอ้เอาไว้ผมมาโผล่ตรงนี้แฮะ หรือว่าผมต้องขยับประตูนิดหนึ่งโอเค เพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่งแล้วเว็บ โอ้ ผม warp สองรอบแฮะ แสดงว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย ซึ่งในอนาคตเราก็จะใช้มันในการย้ายอะไรสักอย่างได้เหมือนกัน ก็สมมติว่าผมปาไว้ประตูตรงนี้แล้วก็ไปโผล่สักประมาณตรงนู้นโคตรเจ๋ง และเราสามารถปาใส่ประตู The End ได้หรือเปล่า แทนที่จะกระโดดลงไปโง่ๆทฤษฎีผมก็คือเราปาลงไป Ender Pearl มันก็จะกระโดดขึ้นไปแล้วก็ลงกลับมาที่เดิม ก็มีค่าเท่ากันกับการที่เรากระโดดลงไปโง่ๆเลย แต่เพื่อทฤษฎี let's go เว้ย มา อ่ะ โอ้โอเค เราสามารถไป Ender Pearl โง่ๆเพื่อมาอยู่จุดที่เราสามารถกระโดดเข้ามาโง่ๆได้เหมือนกัน ทฤษฎีนี้คือเรื่องจริงซอมบี้สามารถ one shot หัวเราได้ ถ้ามันถือค้อนแล้วตกจากที่สูงไปตบหัวเราตรงนู้นโอเค หาเรื่องเจ็บตัวอีกแล้ว ถ้าผมกดสับอันนี้ซอมบี้จะลงมาทุบหัวผมมา โอเค มันไม่ทุบแพ้มันแค่มาตีตรงนี้ โอ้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 ผมปีนขึ้นมาให้มันรู้ก่อนแล้วกันว่าสมองผมมันน่าอร่อยแค่ไหนเฮ้ยเพื่อนเห็นหรือยังโอเค มันน่าจะเห็นแล้วแหละ แล้วก็สไลด์ปีนลงไป จากนั้นก็สับคันโยก โอเค มันก็ยังไม่ตีเหมือนเดิมฮะ มันเพิ่งมาตีข้างล่างตรงนี้ งั้นก็แปลว่าทฤษฎีนี้มันไม่ใช่ เรื่องจริง และนี่ก็คือ vault หรือว่ากล่องที่เราสามารถใส่กุญแจเข้าไป อ๋อไม่ใช่กุญแจนี้ กล่องที่เราสามารถใส่กุญแจเข้าไป แล้วมันก็จะให้ไอเทมเรามาแบบนี้ สมมุติถ้าผมเป็นคนขี้งกแล้วใช้ hopper แทนล่ะ มันจะใช้กันได้หรือเปล่า ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันมีไอเทมอยู่ข้างในตรงนั้น ผมจะวางเป็นบาเรลตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ hopper วาง ปึ๊บ โอเค มันไม่ดูดของมาให้เราแฮะ ทฤษฎีนี้ไม่ใช่เรื่องจริง Enderman จะไม่ warp หนีไปไหน ถ้ารอบตัวมันไม่มีบล็อกให้ warp ไป ผมก็จะทุบกระจกนี้แล้วกัน เอาแล้วมันก็จมน้ำไปแล้วด้วย <laughs> ถือว่าทฤษฎีนี้มันก็คือเรื่องจริงแล้วกัน เราสามารถขัง Warden ตอนมันเกิดได้ ถ้าเรามือไวพอ แล้วก็มีความกล้าด้วย โอเค ผมจะบอกความลับอย่างหนึงแล้วกันผมไม่ชอบ Warden แล้วผมก็กลัวเสียงหัวใจมัน แต่ก็ช่างมันแล้วกัน เอ้ย ออกมาสิเว้ย โอ้โอ้โอ้มันเกิดตรงไหนมันเกิดตรงไหนมันเกิดตรงไหน มันเกิดตรงไหนเนี่ยมันเกิดตรงไหนเนี่ยโอ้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 ขัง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 โอ้ มันออกมาแล้วออกมาแล้วโอเคเหมือนเราต้องมาลองใหม่กันแฮะความพยายามรอบที่สอง ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาดีว่าเอ้ยนี่ไงนี่ไง ขัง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  ขังขังโอ้ โอ้มันติดอยู่ข้างในแล้วมันกำลังตายแสดงว่าทฤษฎีนี้มันก็คือเรื่องจริงและเสียงมันโคตรน่ารำคาญเลยเราสามารถใช้ vault ในการให้ observer มันทำงานได้เพราะว่าตอนที่เราเดินเข้าใกล้ปากมันก็จะเปิดแบบนี้นั่นก็แปลว่าบล็อกมันอัปเดตนั่นเองผมจะวางของดีไว้สักตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็ติดตรงนี้ถ้าทฤษฎีนี้เป็นเรื่องจริงไอ้แกะตัวนี้มันจะได้รับความสุขเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตมัน ผมหันถูกทางหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ไงถูกทางแล้วก็เดินเข้าใกล้ โอ้ ทฤษฎีนี้เป็นเรื่องจริงและถ้าใครมีไอเดียทำอะไรผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันว่าจะเอาวงจรอันนี้ไปใช้ทำอะไรกันบล็อก copper จะขึ้นสนิมเร็วขึ้นถ้ามันอยู่ใต้น้ำผมปรับ tick speed สักประมาณ 1,500 แล้วกัน โอ้อันนี้มันเริ่มขึ้นสนิมแล้วฮะส่วนอันนี้มันก็ยังปกติอยู่เหมือนเดิมแสดงว่าทฤษฎีนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะไอ้อันที่มันอยู่ข้างนอกน้ำมันก็สนิมขึ้นไวกว่าส่วนนี้มันก็ยังปกติอยู่เหมือนเดิมเราสามารถขี่หมูผ่านช่องว่างแค่1บล็อกได้อย่างเช่นช่องว่างตรงนี้โอเค let's go โอ้มันผ่านได้จริงแฮะโอ้ god damn ผมสามารถเดินผ่านได้แบบชิวๆเลยนะเนี่ยถ้าเป็น survival ล่ะเป็น survival เอาอ๋อ survival ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าบล็อกตรงนี้มันไม่ใช่กระจกมันก็น่าจะหัวทับตายก่อนเก่งมากนะหมูวัวสีน้ำตาลมันจะให้นมช็อกโกแลตซึ่งก็เหมือนในชีวิตจริงว่านมช็อกโกแลตมันเกิดมาจากวัวสีน้ำตาลนั่นเองโอเคขอนมช็อกโกแลตหน่อยนะเพื่อนปึ๊บผมได้แค่นมปกตินะเนี่ย นมปกติจริงด้วยแฮะขอลองอีกรอบหนึ่งอ้าวก็นมปกติเหมือนเดิมหรือว่าสีขาวนี้มันไม่ใช่นมวะเนี่ยซึ่งทฤษฎีนี้มันก็คือเรื่องโกหกเกมนี้ไม่สมจริงเลยวัวปกติสีน้ำตาลต้องให้นมช็อกโกแลตสิถ้าเป็นวัวตัวสีเหลืองก็ให้นมกล้วยช่างมันแล้วกันเราสามารถเร่งโตให้สัตว์ที่เป็นเด็กได้ถ้าเรายัดข้าวให้มันโอเคออกลูกมานี่ผมได้ลูกวัวมาแล้วแล้วผมก็จะยัดข้าวให้มันกินกินเข้าไปกินเข้าไปตัวพ่อตัวแม่ไม่เกี่ยวกินเข้าไป ผมจะให้ดีกว่ามันจะกลายเป็นวัวโตเลยแล้วกัน อ๋อนี่ไงมันโตแล้วทุกคนแสดงว่าทฤษฎีนี้เป็นเรื่องจริงเราสามารถยัดข้าวแล้วมันโตได้เลยแบบทันตาเห็นหมูก็สามารถกินบีทรูทได้เหมือนกันผมจะให้บีทรูทมันกินแล้วกันไอหมูขนตัวนี้ปึ๊บปึ๊บอ๋อโอ้แล้วมันก็กินบีทรูทจริงด้วยผมนึกว่าจะกินแต่แครอทนะเนี่ยเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องใหม่แฮะแสดงว่าทฤษฎีหมูกินบีทรูทก็คือเรื่องจริงเหมือนกันผมที่เล่นมา10กว่าปีนึกว่าหมูมากินแค่แครอทอย่างเดียวเราสามารถทุบบล็อก suspicious เป็นบล็อกได้ถ้าเราเอาน้ำวางไว้ข้างล่างแล้วข้างบนนี้มันจะมีใยแมงมุมอยู่ซึ่งโดยปกติถ้าเราทุบมัน มันก็จะแตกแบบนี้ถึงจะมี silk touch มันก็จะแตกอย่างนี้เหมือนเดิมซึ่งผมจะลองทั้ง gravel แล้วก็ทรายเลยละกันก็ปั๊บปั๊บจากนั้นก็รอมันถลายลงมา เออแล้วมันก็กลายเป็นบล็อกจริงด้วยแฮะใช่หรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ไง suspicious sand แล้วก็ gravel แต่ตอนนี้ผมติด ไหนผมลองถูก่อนซิใช่ของจริงหรือเปล่าเนี่ยโอเคอันนี้เกลืออันนี้ก็เกลือเหมือนกันแต่ก็ถือว่าทฤษฎีนี้มันก็คือเรื่องจริงและในมือผมก็คือลูกน้ำซึ่งขนาดตัวมันก็โคตรเล็กเลยเราสามารถเลี้ยงลูกน้ำไว้ในบันไดได้ผมลองวางเลยกัน
Me.
เออมันกระโดดลงไปเองด้วยแล้วมันก็อยู่ในนี้ได้จริงๆโอ้อย่างนี้เท่แฮะนั่นก็แปลว่าเราสามารถเลี้ยงมันไว้ในตู้ปลาแบบนี้ได้เลย ลูกน้ำก็อยู่ข้างในตรงนั้นถือว่าทฤษฎีนี้มันก็คือเรื่องจริงเหมือนกันผมนึกว่ามันจะกระโดดโง่ๆแล้วก็ตายนะหรือว่ามันฉลาดแค่ตัวนี้วะเนี่ยรออีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเคตัวนั้นมันน่าจะฉลาดมากกว่าลูกอ๊อดสามารถอยู่ได้ถ้ามันไม่มีน้ำก็จริงๆมันไม่ได้ชื่อลูกน้ำลูกน้ำมันก็คือลูกของยุงผมพลาดเองโทษทีทุกคนผมจะเสกมาสัก8ตัวแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8เหมือนมันจะอยู่ได้โอเคมันอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วมันก็ตายกันหมดเลย ซึ่งในชีวิตจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตายหรือเปล่า เพราะว่ากบมันเป็นสัตว์กึ่งบกกึ่งน้ำก็มันสามารถว่ายน้ำได้แล้วก็อยู่บนบกได้เหมือนกัน แต่ลูกมันอยู่บนบกไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ถ้าเราสร้างโลกที่มีแต่พุ่มหิ่งห้อย ตอนกลางคืนคอมเรามันจะระเบิด ก็ค่อนข้าง make sense ใช้ได้อยู่ Time set night ปึ๊บโอ้โอ้ให้คอมผมไม่ระเบิดแฮะ แต่ว่ามันสวยใช้ได้เลยเหมือนผมเป็นตัวเอกในอนิเมะสักเรื่องหรือว่าหนังสักเรื่องเลยฮะ ทฤษฎีนี้ไม่ใช่เรื่องจริง แต่มันโคตรสวยเลย เราสามารถใช้เชือกในการเชื่อมสัตว์เข้าหากันได้ ผมจะเชื่อมวัวก่อนแล้วกัน มานี่เลย แล้วก็เชื่อมกับหมู อ่ะฮะ ต้องใช้เชือกหรือเปล่าปึ๊บ อ๋อ นี่ไง ผมต้องกด shift ก่อน เออ แล้วตอนนี้หมูมันกำลังนำทางวัวไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แสดงว่าทฤษฎีนี้มันก็คือเรื่องจริง งั้นก็แสดงว่าเราสามารถเชื่อมสัตว์กับ Happy Ghast ได้ แล้วเราก็จะใช้มันในการเคลื่อนย้าย ผมเอาวัวตัวนี้มาเชื่อมกับ Happy Ghast แล้วกัน oh my god มันบินไปนู่นแล้ว
Bye, have a great time.
ทีนี้ก็เชื่อมวัว แล้วก็ไปเชื่อมกับ Happy Ghast โอ้ย นี่ไง <laughs> มันโดนลากไปนู่นเลยฮะ ผมสามารถเชื่อมวัวอีกตัวนี้เข้ากับอีกตัวหนึ่งได้หรือเปล่าอ่ะเออโอเค แล้วผมก็จะขี่ Happy Ghast ลากวัวมันให้มันบินขึ้นไปได้ไหมอ๋อ นี่ไงเราก็มีวัวที่ต่อกับ Happy Ghast 2ตัวแล้ว ทฤษฎีนี้โคตรเจ๋ง งั้นก็แสดงว่าเราสามารถเชื่อมเรือกับ Happy Ghast ได้ ในการใช้เป็นแท็กซี่ขนส่งเพื่อนเรา ผมจะเอาเป็น villager เป็นเพื่อนผมแล้วกัน เอาเข้า 2 ตัวได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอา villager เข้าไปในเรือ 2 ตัว แล้วก็เชื่อมเรือกับ Happy Ghast โอ้ เอ้ย มันมี texture มาเพิ่มด้วย เหมือนมันถูกสร้างมาให้เชื่อมกับเรือเลยฮะ แล้วเราก็สามารถเชื่อมเพื่อนเราได้ แล้วจะกลายเป็นแท็กซี่ทำไม villager มันคอหักวะนะ และเท่านี้เราก็สามารถพาเพื่อนเราไปเที่ยวได้แล้ว แต่นี่เป็น villager ผมสามารถเอาเรือออกได้หรือเปล่าวะเนี่ย คลิกขวาอ่ะฮะ คลิกขวาล่ะ เอาเรือออกไม่ได้แฮะ น่าจะต้องทุบเรือเอาแต่ทฤษฎีนี้มันก็โคตรเจ๋งเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างล่ะ เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์กันคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน แต่ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วแหละ and see you guys next video บ๊ายบาย เปิดเทอมแล้วเล่นให้สนุกล่ะ อย่าไปเรียนจนเครียดมาก <laughs>